วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.ณศิพัฒน์ โสภณธนิมิตร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง พร้อมด้วยนางสาวสารินดาเบนวาฮับ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง เข้าร่วมประชุมคัดเลือกนักเรียน และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายเพลิงขุนชิต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลา เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการ และคณะกรรมการประเมินและคัดเลือก เข้าร่วมประชุม เพื่อกำหนดการลงพื้นที่ประเมินนักเรียน ตามหลักเกณฑ์ และแนวทางการคัดเลือกนักเรียน นักศึกษา และสถานศึกษา เชิญประจักษ์ ณ ห้องประชุมบุหงายาลอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลา